กำลังม่วน กำลังม่วน เอาอีก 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 อีก อีก อีก
เศร้าก่อน เศร้า ไม่
ไม่เอาเดี๋ยวพี่
ก็สิให้แต่หัวหน้าสั่งให้กูสั่งจักเทื่อได้ไหม
เอามันกำลังม่วนแม่ เศร้าจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
เล่นจนสิล้มสิตายไว้ล่ะ ให้กูตาบอดอยู่จนว่ากูปวดหูปวดตา
เอา
เวลานั้นให้กูเศร้าได้ไหม เมียไว้ล่ะ
เศร้าแล้วบ่แม่นี่
เศร้า เศร้าบอดได้บักปอบนี่ก็ได้
โอ้ย บ่เป็นท่าดอกสัน เฮาเข้าไปซะก่อน
เป็นอีหลีเนี่ยกะไข่
เอาคือเป็นจังซี่
เอามาสั่นพี่
โอ้ย มันเมื่อย มัน
อุ้ย พี่น้องหัวแตกโคบๆ อยู่แม่พ่อยง
เอาละ มันคุ้มค่าโตแล้วละ เล่นโดนแล้วเถอะ แม่ไม่ไฟ
คือวางสั่นพี่ยง
โอ้ย
ค่าโตได้หลายปานใดอยู่เนี่ย
โอ้ย 150 หนึ่งเว้ย
เอาก็ได้ซ้ำกันเบิดทุกคนนั่นตัว
ซ้ำกันอยู่ไส หมู่เจ้าได้ผู้ละ 500 600 พุ้น
เอาก็ขึ้นให้อยู่ตัว ปีกายได้ซ้ำกันตัวเนาะ
ขึ้นเป็นหยัง ขึ้น 10 บาทหนึ่งอะ ซื้อขี้ให้หมากินก็บ่อิ่ม เอาเท่าไหร่ก็เอา ตลก บาดเขาบักไหมบักแพ้ว่าซั่น ขึ้นปีละ 400 500 ขึ้นเป็นพันสองพัน
เอ้า
ได้รถปีละคันสองคันพุ้น ไปเศร้า มาไป
อ้าว เขาบอกไหมบักแพ้เขาเป็นพระเอก
พระเอกกับพระเอกเนาะ ให้มันขาดตัวตลกบ้างนะ ซุมนี่ก็ตัวตลกว่ะ มาไปเฮานี่
เจ้าบ่เข้าใจบ่พ่อยง เขาบอกแพ้น่ะเขาเป็นพระเอก
พระเอกยอดนิยม สำเร็จออกมาหน้าเวที พี่น้องตบมือให้เขาแตกสวดสวด
เศร้าละ พระเอกยอดนิยมอยู่ไสเนาะ ย่องตลาดเจ้าของอ่ะละ
ร้านไผอยู่เนี่ย
ร้านหัวหน้าละ
บักไหนอยู่นี่
เอาบักแพ้นั่นน่ะ หัวละล้านข้างแหลมๆ บ่เห็นติ
วางซัน
อีหยังล่ะ บักหำอีหยังกับบักแพ้ บักแพ้ จะว่ามันดีอยู่ไส ออกมือ ออกมามีแต่คนตบมือไล่คอมันแล้ว อีหยังกับ
ก็เจ้ามักคือหยังนี่ลูกแพรไหมไทย พอเสียงเพลงเอาไปตบมือสวดลงนี่เลย
เศร้าละ ออกมากูว่ามันงามไม่แหง
ไอ้อยู่
บักแพ้ออกมาว่าซั่น จักว่ามันหนีหม่องไหน คันย่างว่าซั่น เฮ็ดหาพ่อหาแม่มันตีแนวน่ะ อีหยังก็ย่อง อีหยังก็ดีหมด
เขาเต้นงามมันอย่างนี้เหรอ
เต้นอยู่ เต้นงามอยู่ไส โอ้ย กูว่าหมาถืกน้ำฮ้อน
ไผเต้นบ่งามเหมือน
บักแพ้นั่นน่ะ เอาว่าซั่น เอาว่าซั่น เต้นหาพ่อหาแม่มันติ ช่างว่าล้มตายนี่มันหันหาแม่มันติ ถ้าเบิ่งเด้อฝ่ายกูว่าจังซี่ มื้อนี้มันสิบ่เต้นนี่ ออกมาพอดี โซยังสิไล่สมัครฝ่ายนี่นะกะใครนี่ นี่ นี่
โอ้
โซยังสิไล่สมัครฝ่ายนี่กะใคร เอาเฮนะ เอาเฮ
โอ้
เป็นได เป็นได คนดังเขาบ่พูดดอก
เจ้าอย่าเว้าจังซั่นพี่ยง หัวหน้าเพิ่นสิเสียใจ เจ้าตกงานมันบ่ดีเด้พี่
โอ้ย ตกงานก็บ่คือตายคือเครื่องบินตำตึกดอก แม่นบ่คั่นน่ะ
มันก็แม่นอยู่
เว้าอีหยังก็บ่ย่านข่อยอยากอายวันนี้แหม
เอาแต่เสียอายนี่ล่ะข่อยบ่เงินนี่ล่ะบ้านข่อยอยู่นี่นี่ล่ะ
โอ้ยหูจักอยู่ดอกว่าอยู่บ้านเรานั่น
โอ้ยเจ้าของแห่งเป็นจังซั่นอีหลี
พ่อยง
แล้วมาออกชื่อดูหลายขี้เดียด
อยากออกซื้อเล่ารู้หลาย
ไม่หยัง
เราแห้งอยากอายลูกเขยเราอยู่ลูกเขยเรามาเมืองอยู่ดิ
เจ้าสิไปอยู่ไสหัวหน้าเพิ่นดีสิตายเพิ่นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ
แม่แนวอยู่แนวกินบ่ให้อึดให้อยากไหมพ่อใหญ่ชาลี
โอ้ยบ่อึดบ่อยากอยู่ไสเนาะแม่นมาแล้วเจ้าของลูกน้องกินแตาอันเก่า
กินยังเงินน่ะ
ปีไหนกันต้นตะปาทู่ปลาทู่อันว่ามันหน่อยตำหอดหัวมันใส่โอ้ยสั่งนี่ไปไปนี่
ก็ตำหัวมันใส่ตัวปะทู่ย่ำไปซื้อเขาขายหอดหัวมัน
เอาสัตว์มึงสั่งว่าตำหอดแข่งมันขนาดมันกูเว้าดูกะว่ากูเว้าดู
โอ้ยก็กินน้ำกันนั่นล่ะ
กินน้ำกันอยู่ใส่เจ้าของมันทอดสิ้นสีแตกพี่น้องเอ้ยขึ้นไปกินอยู่ทั้งรถตู้พุ่นเปิดแอร์สีแตกซ้ำๆว่าหนาวตายนี่อยากอายวะอยากอายคนปะ
มือนี่คือเปลี่ยนอยู่มือนี่ไหม
เปลี่ยนกับเปลี่ยนซะที่ซุปมะเขือซื้อกูวันซ่อนนี่ล่ะมึงไปกินมาไฟซุปมะเขือ
อันบะเขือหน่วยอ่อนๆข่อยก็บ่ว่าได้อพ่อยงเอาซุ้มหน่วยแก่ๆนี่ดำๆต่ำก็บ่แหลกนั่นแหมอย่าให้เว้าอะไรเถาะทุเรศ
ไปทุเรศนี่เป็นยังไงทุเรศเนี่ย
เอ้าน้ำยังไงคือบักทุเรียนนั่นมึงว่ากูจัก
บ่ว่าแต่แนวอยู่แนวกินเด้อเลี้ยงหนึงคือกันเลี้ยงเขานี่ล่ะ
เขา
เป็นหยัง
เพิ่นมาบอกกับพี่กับน้องคือได้เพิ่นเอาพี่น้องเอ้ยเมื่อใดที่มาสิงสารบ่ได้เล่นฝนตกค่ำเมื่อใดบ่ได้เล่นผู้เป็นแม่พี่ละหัวใจสิขาดเพราะว่าลูก300 400ชีวิตกินข้าวขาดภาษากระสอบ4กระสอบ4สอบ5สอบสิเป็นหยังมื้อนี้อุ่นเขาเย็นเหลือตามมื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเฮ้นายนะเอาเฮ้
โอ้
สร้างว่าไว้เฮ้ซะเถอะ
เออบอกไอ้เถอะ
พี่น้องเราสิว่าแม่
เลี้ยงในแม่กล้าเลี้ยงไงแม่อย่าคุยเลยแม่กูดบัดเมา
เอ๊ะมันแปลว่าอย่าง
แปลว่าหยัง
ดีต่อปากว่าไงหลอดผ้าว่าดอกกอสิว่าเนี่ยย่ามดาลูกนอกกูดบัดเมาบัดเมา
ว่าสื่อแนวมันแสบมาสู้กินแน่สื่อแนวมันแสบมาสู้กิน
ไม่ยัง
อยากหยังล่ะพ่อ
หอยของต้นเนี่ยเต้นอยู่ตลาดสดบ่เห็นติ
หยัง
โอ้ยคอยรู้จักแล้วคอยรู้จักแล้วคอยรู้จักแล้วบักแตงโม
แต่ก็แม่มึงตีสิหอย
ไม่ยัง
ยังเจ้าอยากหยังสนอ
ซีนงัวนั่นหูจักนะแนวมันแสบอ่ะกินแต่เจ้าของซีนไก่ก็ซื้อมากินนะ
โอ้ย
ขันไก่ตีบ่ตายกูเลยบ่ได้กินซีนไก่ยักเสือ
โอ้ย
คันไว้ซีนไก่ว่าสั่นลูกน้องกินแตะหัวเข่ามัน แต่มันออกมาทำแม่มันใส่เทียละซีนถงหุ่น ไปไปหนี รำคาญกูสั่ง
บอกจังไดพี่น้องกับว่าเสื้อดอก
เสียพอด
เอาสีเสื้อจังไดพ่อใหญ่ย่องคนผู้เพิ่นมีเหตุผลเพิ่นก็ต้องแยกแยะออกล่ะเจ้าว่าเจ้ากินแตะปนปลาทูแม่นบ่
วันปลาทูนั่นล่ะ
สู้บักเขียพร้อม
สู้บักเขียเหรอว่างแรก
ข่อยกินแตะสิ้น
นั่นละ
เจ้าเป็นหยังคืออ้วนกว่าข่อยเอา
เฮ้ให้จักบาทได้พี่น้องเฮ้ เฮ้หน้าพ่อใหญ่ยงไง
แม่แล้วข่อยกินแซ่บว่ะห้วย
แม่นแล้วหมู่ข่อยกินแซ่บหมู่ข่อยกินแซ่บเอาเฮนะฮะเนี่ยเอาเฮ
เว้าหยังเอาดีแต่เจ้าของ ซ้ำพ่อเพิ่นมีละรถ10 คัน20 คันไปไปเศร้า เมียแม่มัน
โอ้ยมีหยังก็มีซ้ำกันนั่นล่ะนะ
มีซ้ำกันอยู่ไส ทั้งนี้หาจักรยานสิขี่กับบ่มีอะ ปากเป็น ไอ้แม่ซื่อ
สะพ่อแม่นเหรอวะข่อยยืนอยู่นี่มันเหม็นงี้ยังเหม็นงี้ยังวะโอ้ยเหม็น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 
ตะกี้ก็คือจังบ่เหม็นบักปอบนี่ก็ได้
โอ้ยมันมาสิเหม็นคักแท้นอ
เพราะว่าแล้วซ้ำกันละก็ซุ่มไปขวาบอกหอยนางโบตีนสินนั่น
แต่บ้านไหนเยกบ้าน
นางลงหยิบขึ้นมาดมมึงโอ้ยนั่นนี่กันเน่า หยิบขึ้นมาดมมึงโอ้ยนั่นนี่กันเน่าบ่ได้แท้ไม่เหม็นของเจ้าของ
ฝ่าย ฝ่ายเอ้ย
ไม่ยังเอ้ย
โอ้โห
มื้อนี้ว่าอยากย่างไปไกลซื้อได้ยาบ่ได้เข้ากล้องคือหมู่ ยาแล้วซุมื้อแห่งเครียดคักกว่านี้ นั่นเอาเงินมาออยแม่นบ่ จีโอ้ยได้บ่นอนนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆ
ไม่ต้องเอามันดอกค่าตัวเอาแตัวซ้ำนี่กับพ่อดอกไฟเฮาอ่ะ
แม่น
มั่นใจแม่นบ่ว่าบ่เอาค่าตัว
มั่นใจขนาด
เออ
บ่เล่นบ่อีหลีฮู้จักเนี่ย
ลูกต้องพิสูจน์คันอยากอยู่ทางแม่อยากอัดแผ่นเสียงอีก
พิสูจน์หยังอีกอ่ะ
เอามาเล่นตอนที่หลังให้พ่อย่องเห็นว่าโตหักแม่โตเข่าข้างแม่โตต้องเล่นต่อมาเล่นต่อ
เศร้าขี้ดิหูขี้ดิ
อดว่าเนี่ยมันบ่เข้าข้างว้าย ถือแม่มันหักกันนะอ่านเนี่ยให้แม่มันได้เต้น
โอ้ย
หักกันนะหัน
มันสิหัก มันสิหักโอ้ยมันสิโอ้ยโอ้ย มันสิหัก
ให้แม่มันได้เต้นกูสั่งมาไว้
สมน้ำหนาแน่มันเจ็บอีหลีซะแล้ว
ชื่อคอเล็กสั่นแล้วล่ะ
เก็บก็บ่ให้ผู้อื่นเก็บน้ำดอก
ไป
ไม่ยัง
แม่สินับ1 ถึง 3คันมาทั้งแม่แม่สิขึ้นค่าโตให้ผู้ใดก็ได้ยืนอยู่ด้วยกัน3คนนั่น
เออ
อัดแผ่นเสียงให้พ่อ
ขึ้นแผ่นเสียง
อัด10เสือกับบ่เงินดอกค่าโตเท่าหานี่ มึงอย่าเสียนะฝ่ายขันมึงเสียมึงสิเถ่าข้างห้องคือกูดิ
โอ้ย เจ้าหันเพิ่นก็จะอัดให้อยู่พี่ยง
เสียให้กูย่ำไหนย่ำกูตายพุ่นที
แต่ว่าฟังฟ้าฟังหมอง
ตัดสินใจ ข่อยสิอัดอีหลี คันเจ้ามาทางข่อย นับ 1 ถึง 3
ฮอด 100 พุ้น ฮอด 10 พุ้น ฮอด 1,000 พุ้น
เออ
โอ้ คือมั่นใจคักแท้
มั่นใจแล้ว เหมือนไม่ใช่วันนั้นเลยแหละ
อ๋อ
หนึ่ง สอง
มึงอย่านะฝ้าย มึงอย่าไป เชื่อกูเนี่ย ไม่ กูเกิดก่อนมึงตัว
เดี๋ยว จะมาหยัง
เอาสาดกูคนนี้ล่ะ
สาดส่ำนี้บ่ต้องย่างมาเอา ข่อยดึกไปให้ก็ได้ พุ้น พุ้น ดึกไปใส่ก็ได้ตัวสาด
กูบ่ยอมเสียเปรียบคนปานนั้นนี่ล่ะ กูไปเอาก็ได้นี่ล่ะ โอ้ย มีหยังล่ะ เอาหยังล่ะ
โอ้ย
โอ้ย บ้านสารคามบ้านกูนี่มึงรู้จักบ่ล่ะ มึงเอาบ่ล่ะ โอ้ย ไปไป กูสิพามึงหนี
หนีไปเลย สิไปไสไสก็ไปโลด
ไปอยู่ไสก็ได้ดอกรุ่นเนี่ย
เจ้าสิพาข้อยไปอยู่ไสข้อยไปเบิด
มา กูสิพาไปอยู่นำอีพุ่มพวง
เอ้ย
เนี่ย เด็กน้อยมึงเนี่ย
พุ่มพวงข้อยบ่ไปแล้ว เจ้าไปผู้เดียวโลดเด้อ ข้อยบ่ไปดอก <laughs> ว่าแล้วไอ้หนู
แม่นกข่อยบ่ไป คือบ่ไป บอก
บ่ไปดอก แม่นก บ่เล่นซื่อๆดอก อย่าถืออย่าสากันนะแม่นกนะ ให้อยู่นำแน่เด้อแม่ บ่เล่นซื่อๆดอก นะแม่เด้อ ให้อยู่นำแน่เด้อ ให้อยู่นำแน่เด้อ อยู่นำแน่เด้อ อยู่นำแน่เด้อ
เออ
ให้อยู่นำแน่เด้อแม่นะ
ขอเด้อแม่นก มันจะตอบเจ้าดิ
คันแม่นกให้ผมอยู่นำ ต่อไปนี้ผมสิตั้งใจเฮ็ดงาน
สิบ่ฟังความไผ ฟังความแม่นก
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
แม่เว้าหยังสิเชื่อ
เชื่อเบิด
ให้เฮ็ดหยังสิเฮ็ด
เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิด
สัญญาต่อหน้าพี่หน้าน้อง
สัญญาต่อหน้าพี่หน้าน้อง
นะ
สู่แนว ตั้งใจเฮ็ดงาน
ตั้งใจเฮ็ดงาน
บ่ตีบ่ว่า
เออ
ให้เป็นอีหยังก็บ่ว่า
เป็นเบิด
เป็นเบิด แม่สิให้ผมเป็นพระเอก ผมก็บ่ว่า
แม่นกอย่าใจอ่อนไปเด็ดขาด มื้อหนึ่งมันมาหูขี้ต่อหน้าประชาชนเลย เจ้าจะไปเอา จะไปยอมรับมัน ปืนเสียงดีกว่านี้ ปืนบ่อยากไทยสารคาม คนบ่ส่ำนี้บ่ต้องเอาเลย บ่
ไปตะลุตนมันแท้
บ่